ผมยังอ่านมากับเมียว่าเอากรีดไปโลด มันนั่นเซาออกยามไหนก็ตัดต้นขายเลยผมว่า
<laughs> โอ้
บ้านนี้โอ้ยผมบ่ตัดแล้วบ้านนี้โอ้ยผมบ่ตัดแล้ว
โอ้ อยู่กับไอ้ผู้ซอยหยังครับนี่
มนครับ
ไอ้ผู้ซอยวิมลนะครับเด้อครับก้อนหน้านี่ยางเฮามันเป็นจังไดไอ้ลองบอกสู่ฟังเนี่ยมันเป็นจังไดเนี่ย
มันสิเป็นต้นดำๆเปลือก แตกๆต้นแห้งๆ
เปลือกที่แตกเปลือกแห้งๆบ่ ต้นแห้งๆเปลือกแห้งๆแข็งๆ
ครับ อีกก็มีน้ำยางแหละ
แต่สมัยตะกี้บ่มีน้ำยางมันบ่
มีมันก็ 2-3 ต้น จังได้กี่ต้นหนึ่งเว้นไปได้
โอ้เว้นหลายมันเถอะ
ครับนี่คือทั้งเนี่ย
ครับ
มันคือเริ่มได้กรีดไปเบิดแล้วที่ความรู้สึกของผมเนี่ยเนาะว่ามันดีขึ้นมาเนี่ยประมาณ 80% ผมว่า
80% ครับ
ครับเกินครึ่ง
เกินครึ่ง
<laughs>
อ้าวบัดนี้มันดีขึ้นจังไดเนี่ยมันมีอหย่างเปลี่ยนแปลงแน่ที่เราเห็นนี่
ครับ ต้นมันสิเปลี่ยนสี
ต้นสิเปลี่ยนสีเนาะ
แต่ก่อนมันสิเป็นน้ำดำด่างๆคือหมาดำหมาด่างนะ <laughs> เดี๋ยวนี้มันจะออกเป็น
มันเป็นแห้งๆ
ครับตอนนี้มันออกเป็นสีแบบสีน้ำตาล
สีแดงๆครับสีแดงๆครับ
คือเปลือกแดงนะครับคือต้นแดง
มีนวลนะ
ครับครับแม่
แล้วบัดนี้น้ำยางนี่ได้ขึ้นจังไดน้ำยาง
น้ำยางมันสิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ผมฉีดมานี่
ครับเพิ่มขึ้นจากตั้งแต่กี้ตั้งแต่บ่ทันได้ใส่เลยนี่ มันได้เท่าไรจากโลยางเฮา
ยามฝนมันออกหลายที่สุดนี่แล้วก็ผมใส่ท่ายานี่มันสิได้อยู่ประมาณ280-90ตัวนั้น
อ๋อตั้งแต่สมัยตะกี้เขาท่ายาครับมือนี่ได้หลายปานใด
นั
ล่าสุด
ดล่าสุดบางยามันได้
ได้หลายปานใด
340 กิโล
340 กิโลอ๋อ6 มีดเนาะ
ใช้6 มีด
ยางจักต้น
ของผมทั้งเบิดนี่
ทั้งสองสวนนี่
ทั้งสองสวนนี่ประมาณ500 ต้น
ประมาณ500ต้น
ครับ
500ต้นได้300 กิโลก็ถือว่า ได้การอยู่เด้ครับ
ครับผมก็ว่ามันเพิ่งใส่นะ
ครับ
ยังไม่ได้พอปีนะนี่
ก็ถือว่าออกเพิ่มอยู่เนาะ
ครับผมว่าถ้าได้ใส่ต่อไปเรื่อยผมว่ายางผมนี่คืนสภาพแบบ 100% ผมว่า
แบบ 100% เลยเนาะครับ
ครับ
ถ้าขนาดนี้มากขึ้นมาแล้ว 80% แล้ว
ครับ
พี่น้องครับ ปุ๋ยที่สิเฮ็ดให้ขึ้นสภาพมาได้ฮอด 80% ได้นี่หั่นหายากอยู่แม่นบ่อ้าย
หายากผมใส่มาหลายแล้ว
เคยใส่หลายยี่ห้อแล้วบ่
โอ้ยนับบ่ถ้วนแล้ว
นับบ่ถ้วนแล้วกองขางเฮียนนี่เต็มบ่อ้ายอะ
แม่นเบิด เอาเบิ่งน้ำโทรศัพท์เนี่ยเขาว่ายังดีผมก็เอามาใส่สร้างมาให้กันนะ
ครับสร้างมา <laughs> เขาว่าได้ดีก็ได้มันบ่
แม่นครับบ่เห็นผลครับบ่เห็นผลผมเว้าแบบเต็มปากเลย
ครับมันบ่ บ่แบบเต็มปากเลย
ครับ อันนี้ผมเชื่อ ผมปักใจเชื่อเลยตัวนี้
เชื่อจักเปอร์เซ็นต์น่ะนี่เชื่ออาจารย์กัณหาจักเปอร์เซ็นต์
เต็มใจเลยครับ
เต็มร้อยเลย
ครับเต็มร้อยเชื่ออีหลี
ทีนี้ก็ เชื่ออีหลีเนาะเชื่ออีหลีเนาะ โอ้
น้ำเงามันเห็นบ่
ครับ กาบเก่ามันสิหลุดออก
ครับ
บัดนี้มันสร้างกาบใหม่ขึ้นมา
ครับขนาด
นี่แหละคือการสร้างเนื้อ
นั่นนะ
การสร้างเนื้อใหม่
อดีต
ครับนี่
เห็นบ่
ตั้งแต่กี่ปีกายเนี่ยเฮาเบิ่งหม่องนี่มันคือจังสิบ่หลุดออกเทื่อนี่เนาะ
โอ้ยมันก็ดำเลยอาจารย์ นั่นน่ะเห็นบ่
เปลือกเก่ามันสิหลุดออกเปลือกใหม่มันสิขึ้นมาครับ
ครับนะ มันสิเป็นสีใหม่เลยได้บัดเห็นบ่
จะเป็นสีแดงหุ้นๆเลยบ่นี่เห็นพี่น้องครับเบิ่งครับ นี่
อันไหนเห็นบ่ป่านนี้อัน
ครับ
ถ้าเฮากรีดแล้วเฮาเซากรีดจัก 3-4 มื้อเฮามากรีดมันสิเป็นเปลือกเขียวๆขึ้นมา
เขียวเปลือกสีเขียวเลยบ่
ครับคือมันเกิดใหม่เลยขึ้นมาเลยนะ
ครับ มันสอมสร้างเนื้อไหม
แม่นสร้างเรื่องสร้างนี่แน่นอนไอ้ดีสุดยอด
สร้าง เร็วขนาดมันบ่
ครับ
สร้างเร็วขนาด
อันน่ะเห็นบ่ แห้งแกะแห้งออกไปเจ๊ก
พี่กายนี่เห็นเฮามาเห็นต้นยางนี่คือจังยางคือสิบ่ออกเนาะ
โอ้ยมันบ่ออกผมยังอ่านมากับเมียมาเอาอีกไปโลด มันนั่นเสาออกยามไหนก็ตัดต้นขายเลยผมว่า
<laughs> โอ้
บ้านนี้โอ้ยผมบ่ตัดแล้วบ้านนี้ยังไงก็บ่ตัดแล้ว
ตั้งแต่กี้นี่หันเฮามี
อ่านว่าสิตัดเลยแล้ว
ความคิดว่าสิตัดต้นยาง
ครับ
กะว่าอีกจักปีสิตัดคิดว่า
โอ้ยว่าบ่เกิน2 ปีผมว่า
อีกจัก2 ปีนี่สิตัดเลยมันบ่
ครับ
แต่ว่าบัดนี้ซุมื้อนี่ความคิดว่าสิตัดต้นยางมีอยู่บ่
มันก็บ่มีแล้วครับ
<laughs> บ่มีเลยเนาะ
มันไปจิกใส่หม่องไหนมันสิออกไปเลยเด้น้ำยางมันนั่น แผลเก่าๆที่เฮากรีดแล้วบ่โดนนี่เฮาไปจิกมีดใส่มันก็ออกครับ
นี่
ออกลิ้นนี่ตอกเลิกบ่ได้
เป็นไง ตอกเลิกบ่ได้
ครับมันสิไหลออกมาน้ำลิ้นนี่ทิ่มไปเบิด
น้ำยางไหลน้ำยางมันแห้ง
ครับ ครับ ยามฝนนี่โอ้ยออกอีหลีออกอีหลีจานพี่มาเบิ่ง
มันออกอีหลีติ
ออก การันตีเลยยามแล้งนี่ผม
นี่ตอนน้อยๆนี่ครับมันได้ซ้ำนี่ก็
ยามฝนนี่ ครับ
ถือว่า
ไหนอาจารย์เนี่ยนะเห็นบ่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 
ครับโอ้นี่มันกำลังสอบไหม
นะ
โอ้ยมองนี่กรีดได้อีกโอ้ย
ครับ
รุ่นแดงจึงครึ่ง
ตะกี้ผมอ่านว่าสิห้วย กรีดไปกรีดมาบ่เป็นก็ตัดเพราะว่าผมว่า
บัดนี้แดงจึงครึ่งพี่น้องเอ้ยเอาเบิ้งพี่น้องเบิ้งงามบัดนี้แดงจึงครึ่งครับ ขั้นของผู้ใดนี่แดงจึงครึ่งสิแสดงว่าอาหารสมบูรณ์แล้วนี่ เบิ่งโลดครับนี่
ว่า
ขั้นปุ๋ยตัวใดหรือกรดอะมิโนตัวใดเฮ็ดให้กกยาง
เป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้ได้หันแสดงว่าใส่โลดครับยี่ห้อหยังกะยามัน
แม่นครับ
ยี่ห้อหยังกะยามันขั้นมันเฮ็ดให้ยางสร้างเนื้อเยื่อได้เร็วสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาได้เร็วสร้างท่อน้ำยางได้เร็วๆนี่ใส่โลด
แม่นครับ
ยี่ห้อหยังก็จะไปตีมัน
ครับ แต่ว่ามันหาบ่เห็นดอก
ครับแต่ว่ามันหายากจังหน่อย
ครับบ่แม่นตัวนี้หั่น
<laughs>
ผมนี่ใส่มังคักแล้ว ประเภทต้นยาอันยาใส่ยางนี่
ประเภทปุ๋ยพ่นยางเนี่ยวะที
ครับ เบิ่งพี่อาจารย์
มานี่ตามมา มีดที่5นะครับ นี่ก็พอได้อยู่ยางห่างๆนะครับยางโซทิมเนาะ
ครับ
มื้อนี้บ่แม่นว่ามาเบิ่งยางดีนะครับมาเบิ่งยางโซทิมแล้ว ว่าสิปะอันแล้วว่าสิโค่นแล้วอีก2 ปีแล้วสิตัดแล้วนี่
แม่นะ
ครับ เพิ่นเห็นบ่แล้วพามาเบิ่ง พี่น้องเบิ่งดูเพิ่นมันแกะกาบไม้มัน ขึ้นมาบ่นี่เนื้อใหม่ขึ้นมาเนื้อเก่าหลุดออกไปบ่นี่
โอ้
มันนี่กรีดไม่อีกบ่นี่โอ้ย
ครับ
ยางโซทิมได้พี่น้องเอ้ย
เบิดมองกรีดแล้วน้ำต้น
มันเบิดมองกรีดแล้ว
ครับ
ครับแล้วบัดนี้มันสมได้ไว้ครับ
ผมว่านี่ตายค่าผมและวันผมสิใส่
<laughs> ตายค่าเลยบ่
ครับ
ตายค่าตายกลับ
ตายกลับวันนี้
ตายกลับบัดนี้คนกับยางจะไปก้อนกันเอาลองเมืองเถอะแล้วเจ้า
ครับ พี่จัดไปนะเห็นบ่พี่นะ
<laughs> พูดครับ คนกับยางไม่รู้อะไรจะไปก่อนกัน
ยามแล้งกันของผมได้ส่ำนี้ โอ้ย ผู้อื่นหันใส่โลด
คันของอัน คันต้นห่างๆ ได้ส่ำนี้อันติ
ครับ ยางผมออกส่ำนี้ยามนี่เด้
ทุกปีนี่ยามนี่บ่มีน้ำยางแม่นบ่
บ่ครับ บ่มี บ่มี
อ๋อ
บัดนี้ผมว่าผมจะได้กินไปนี่ โอ้ย ยาวนาน
<laughs>
ผมบ่จักเว้าเด้ ให้คนฟังเด้ ผมค้านรำคาญน่ะนะ
เออ
ค้านเขาดาม ค้านพวกดราม่ามันเว้านะ
เออ ยางมันม้วนหน้าตายนี่
ครับ นี่นะ จากต้นนี่มานี่
นี่
ไม่ได้กรีดบ่
สองสามต้นมานี่
ครับ
ครับ นี่ นี่ เอา
เบิ่งแน่อาจารย์
พูดนะครับ มัน
มันซ่อม
มันซ่อมใหม่ครับ มันซ่อมใหม่
เนี่ย นี่แผลนี่คืออาจารย์พาผมกรีดขึ้นไปนี่
ครับ นี่ นี่ นี่
จะเข้าพุ่นน่ะ
ครับ นี่คือข้างล่างนี่เพิ่นกรีดเบิดแล้ว
ครับ พุ่นน่ะ เนี่ย
ครับ นี่เห็นบ่ มันสร้างใหม่ครับ นี่เห็นบ่นี่
พุ่นน่ะ
ในการซ่อมแซมเนื้อเยื่อนะครับ ของผู้ใดซ่อมเปลือกซ่า สร้างเปลือกซ่าหั่น เปลือกมันก็สิบาง พอเปลือกบาง หาลางต้นไปกรีดมันก็สิบ่มีน้ำยาง
ต้นดำๆ
ครับ
ไอ้แบบยังก็แบบหมาดำหมาด่าง โอ้ย หาย หายเลย
หายเลยแม่นบ่
อาจารย์พี่ แฮงคัก บัดนี้แฮงสาหัส
อันนี้แฮงสาหัสนี่
สาหัสกว่าหมู่ที่สุดเลย เห็นบ่ มันคืนมา เห็นบ่
แดงจึ่งขึ่ง
ตะกี้มันสิได้กรีดบ่
แดงแล้ว กกยางแดงแล้วครับ
โอ้ยผมยังสอนนั่นเดียวเบิ่ง
แดงแล้ว
ต้นยางเขาเปลี่ยนสีทันที
แดงเลย เอ้ย คันแดงจึ่งขึ่งสิหั่น
น่ะ น่ะ น่ะ
คักคักคัก
ผมยังว่า โอ้ย ได้ปุ๋ยดีแล้ว ผมได้ปุ๋ยดีแล้ว ผมว่า
พ้อของแท้แล้วติ
ครับ ผมบ่จักเว้าเด้ ให้คนฟังเด้ ผมรำคาญน่ะนะ
เออ
ปฏิว่า โอ้ย ได้ความรู้ส่ำกัน อย่าสิเว้าหลาย ปฏิว่านะ
<laughs>
ออกอีหลีกัน
พุ้นน่ะ โอ้ มีดปักลงหั่นไหลวึ่นเด้เนาะ
ครับ
แฮงบาดนี้ บักอย่างงามเลยบาดนี้
เบิ่งหน่อย บ่แม่นผมเว้าเด้ บ่แม่นผมเว้าเด้
มันบ่แม่นหน้าม้าเด้แม่นบ่
ครับ บ่ บ่ บ่ครับ
บ่แม่นหน้าม้าเด้ ระดับผู้นำหมู่บ้าน ระดับผู้นำชุมชน บ่แม่นหน้าม้า เพราะสิได้ให้อาจารย์กัณหามาจ้าง ครับ เว้าให้เด้ครับ
โอ้ย บ่ได้พอบาท
เออ